พี่มีคำถามโค้ชโบ้บอกหมื่นชั่วโมงแรกสำเร็จตั้งแต่ปีแรกอะค่ะอยากรู้ว่าทำยังไงบ้าง
อยากรู้ว่าทำยังไงบ้างใช่ไหม
เรารู้ว่าโค้ชโบ้ทำจริงอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากรู้เป็นแนวทางว่าให้เรามันขนาดไหนทำอะไรขนาดไหนหมื่นชั่วโมงแรกสำหรับปีแรกซึ่ง
ถ้าผมบอกพี่จะทำไหมล่ะมันอาจจะโหดนิดนึงนะสิ่งที่ผมทำอ่ะเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับถ้าคุณพัฒนาตัวเองทุกวันสม่ำเสมอเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณจะเก่งขึ้น สามสิบ เท่าภายใน หนึ่ง ปีย้ำนะทุกวันห้ามหลุดอันนี้คือหนังสือที่ผมก่อนจะทำอะไรนะครับสมมติพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรผมจะกำหนดก่อนว่าผมจะทำอะไรบ้างให้ดูสองวันว่าผมทำแบบเนี้ยมาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีแล้วผมจะนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาและทุกเวลาผมจะบล็อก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 ไว้หมดเลยกำหนดทุกอย่างไว้หมดเลยอะไรที่มันไม่สอดคล้องความสำเร็จผมตัดออกจากชีวิตหมดแล้วเคยได้ยินไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาพอจะปีใหม่แล้วใช่ไหมก็จะตั้ง New Year Resolution อะปฏิภาณปีใหม่ใช่ไหมแล้วเราจะทำได้แค่ไม่กี่สัปดาห์เราจะกลับไปกลายเป็นคนเดิมเพราะเราคาดหวังผลลัพธ์เลยไงพอผมมาเข้าใจสิ่งนี้ครับมันทำให้ผมเข้าใจว่าเฮ้ยการที่เราจะสำเร็จเราต้องมองระยะยาวผมถึงบอกไงว่าอย่าคาดหวังกับความสำเร็จณวันนั้นเชื่อไหมว่าทำไมผมถึงตั้งเป้าว่าอีกหกปีผมจะติดทีมชาติทำไมผมไม่บอกว่าเนี่ยผมจะวิ่งครั้งนี้แล้วผมจะติดทีมชาติถ้าผมคิดแบบเนี้ยผมนอยแน่นอนเพราะความเป็นจริงแล้วผมทำไม่ได้ชั่วโมงบินผมไม่พอเข้าใจไหมครับโมเมนตัมผมอะมวลขากล้ามเนื้อผมมันสู้สู้กับคนที่เขาวิ่งมาตลอดชีวิตได้ยังไงอะคุณรู้ไหมว่าคนที่จะกิน market share อีกฝั่งหนึ่งได้เกิดจากอะไรรู้ป่ะคู่แข่งพลาดทำการตลาดผิดบางอย่างปั๊บโดนแย่ง market share หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มหาศาลแล้วผมดูนะครับคู่แข่งผมอะใครนั่งกินเบียร์กินเหล้านะผมบอกเลย เพราะอะไรไหมผมกำลังจะหายใจรดต้นคอทีละคนทีละคนทีละคนแล้วผมทำแบบนี้ตั้งแต่ผมเป็นล่างสุดในวงการอะผมจะบอกว่าอะไรไหมวันเนี้ยทุกความสำเร็จนะครับมันไม่ได้เกิดจากการฟลุกคุณว่าผมฟลุกเหรอวิ่งได้แบบเนี้ยไม่มีจริงๆไม่ได้มีอำนาจสิ่งอื่นใดที่อยู่ภายนอกเลยใจผมล้วนๆใจที่บอกว่ากูจะไม่ยอมแพ้กูจะที่หนึ่งให้ได้กูจะติดทีมชาติให้ได้คำถามคือสิ่งนี้เกิดยังครับ ผมถามว่าทุกคนเชื่อไหมว่าผมทำได้ อ้าวทำไมทุกคนเชื่อว่าผมทำได้เพราะทุกคนมารู้จักผมไงแล้วทำไมผมถามกลับนะแล้วคุณเชื่อในตัวเองไหมว่าคุณทำได้ต้องเชื่อนะถูกไหมต้องเชื่อนะโอเคไหม